ประเทศจีนด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานและวัฒนธรรมที่ซับซ้อนทำให้มีเรื่องราวแปลกประหลาด น่าทึ่ง และชวนให้สงสัยมากมายที่ผู้คนกล่าวถึงกันอย่างแพร่หลาย นี่คือ 10 เรื่องที่เราคัดเลือกมาเพื่อท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะรับฟัง ถ้าใครยังไม่กด subscribe โปรดชูนิ้วขึ้นมากดให้ด้วยนะครับ ถ้ากด subscribe แล้วก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
อันดับที่ 10 เรื่องเล่าของอมตะชนและภูเขาเทพเจ้า Immortals and Sacred Mountains ในลัทธิเต๋าของจีนมีความเชื่อเรื่องอมตะชน เซียน หรือบุคคลที่บรรลุความเป็นอมตะผ่านการฝึกฝนวิชา การกินยาอายุวัฒนะ หรือการบำเพ็ญเพียรในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่นภูเขาคุนหลุน หรือภูเขาวูตาง มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับอมตะชนที่สามารถล่องหนได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ หรือมีชีวิตอยู่ได้หลายร้อยปี เรื่องราวเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจและสร้างความสงสัยถึงความเป็นไปได้ในการบรรลุขีดจำกัดของมนุษย์ และโลกเหนือธรรมชาติที่อาจมีอยู่
อันดับที่ 9 การผ่าตัดแบบโบราณที่ก้าวหน้าเกินยุคสมัย บันทึกทางการแพทย์ของจีนโบราณ แสดงให้เห็นว่า ชาวจีนมีความรู้ด้านการแพทย์ที่ก้าวหน้าอย่างน่าทึ่ง มีเรื่องราวการผ่าตัดที่ซับซ้อน เช่น การผ่าตัดสมอง หรือการใช้ยาสลบ ซึ่งดูเหมือนจะล้ำหน้ากว่ายุคสมัยนั้นมาก ตัวอย่างเช่น แพทย์ชื่อฮัวถัว ฮัวทัว ในสมัยสามก๊ก กล่าวกันว่า ใช้วิธีการผ่าตัดที่คล้ายคลึงกับการผ่าตัดสมัยใหม่ รวมถึงการใช้สมุนไพรบางชนิดเป็นยาสลบ ความรู้เหล่านี้สร้างความสงสัยว่า พวกเขาเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้มาได้อย่างไร
อันดับที่ 8 มังกร สัตว์ในตำนานที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลัง มังกรไม่ใช่แค่สัตว์ในตำนานทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของจีน เป็นตัวแทนของอำนาจ ความยิ่งใหญ่ โชคลาภ และความเป็นมงคล มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับมังกร ที่สามารถควบคุมฝน ลม และน้ำได้ และยังเป็นที่เชื่อกันว่า เป็นบรรพบุรุษของจักรพรรดิจีน ความเชื่อเรื่องมังกรยังคงฝังรากลึกในวัฒนธรรมจีน และทำให้ผู้คนสงสัยว่ามีต้นกำเนิดมาจากอะไร หรือเคยมีอยู่จริงหรือไม่
อันดับที่ 7 ถ้ำผาหินหลงเมน Longmen Grottoes เป็นหนึ่งในแหล่งประติมากรรมทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในจีน ที่นี่มีพระพุทธรูปและรูปแกะสลักอื่นๆ กว่า 100,000 องค์ แกะสลักอยู่บนหน้าผาหินปูน ตลอดระยะทาง 1 กิโลเมตร การสร้างสรรค์ผลงานขนาดมหึมาและประณีตเช่นนี้ในยุคโบราณ เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง และชวนให้สงสัยถึงความศรัทธา ความอุตสาหะ และเทคโนโลยีของบรรพบุรุษชาวจีน
อันดับที่ 6 ความลับของวัดเส้าหลินและกังฟู Shaolin Temple and Kung Fu วัดเส้าหลินไม่ได้เป็นเพียงวัดทางพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นต้นกำเนิดของกังฟูเส้าหลิน ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการฝึกจิตใจ ร่างกาย และปรัชญาพุทธศาสนา มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความสามารถเหนือมนุษย์ของพระสงฆ์เส้าหลิน เช่น การเดินบนน้ำ การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วดุจสายฟ้า หรือการทนทานต่อความเจ็บปวดอย่างน่าอัศจรรย์
แม้จะมีการอธิบายทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเทคนิคการฝึกฝน แต่ความสามารถเหล่านี้ก็ยังคงสร้างความทึ่ง และเป็นปริศนาที่ชวนให้สงสัยถึงขีดจำกัดของมนุษย์
อันดับที่ 5 ปรากฏการณ์เมืองลอยฟ้า Floating City Mirage ในบางโอกาส ชาวจีนได้พบเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเมืองลอยฟ้า หรือภาพลวงตาขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนเป็นเมือง อาคาร หรือภูเขาที่ลอยอยู่กลางอากาศบนท้องฟ้า ปรากฏการณ์นี้มักเกิดจากเงื่อนไขทางสภาพอากาศที่เหมาะสม เช่น การสะท้อนแสง และความแตกต่างของอุณหภูมิอากาศทำให้เกิดภาพลวงตา แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ และชวนให้ผู้คนสงสัยว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไรกันแน่
อันดับที่ 4 ซาลาเปาไส้คน Folklore of Human Flesh Buns ในนิทานพื้นบ้านและวรรณกรรมจีนบางเรื่อง มีเรื่องเล่าถึงซาลาเปาที่ทำจากเนื้อคน โดยเฉพาะในนวนิยายคลาสสิกอย่างสองก๋อง หรือ Water Margin ที่มีตัวละครบางตัวเปิดร้านซาลาเปาที่ใช้เนื้อคนเป็นไส้ แม้จะเป็นเพียงตำนานหรือเรื่องแต่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในวรรณกรรม แต่เรื่องราวนี้ก็ถูกกล่าวถึงกันมาอย่างยาวนาน และสร้างความสยองขวัญ และชวนสงสัยถึงความโหดร้ายในยุคสมัยก่อน
อันดับที่ 3 ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุหลายพันปีในวัดและภูเขา ทั่วประเทศจีน โดยเฉพาะในเขตภูเขาศักดิ์สิทธิ์และวัดโบราณ มีต้นไม้เก่าแก่ที่มีอายุหลายพันปี ซึ่งบางต้นมีเรื่องเล่าว่าเป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้าหรือมีพลังวิเศษ ผู้คนมักจะไปขอพร ผูกริบบิ้นสีแดง หรืออธิษฐานใต้ต้นไม้เหล่านี้ ความคงอยู่ของต้นไม้เหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง และสะท้อนความผูกพันระหว่างธรรมชาติ ความเชื่อและประวัติศาสตร์ของชาวจีน
อันดับที่ 2 กำแพงเมืองจีนที่มองเห็นได้จากอวกาศ มีตำนานเล่าขานกันมานานว่ากำแพงเมืองจีน เป็นสิ่งก่อสร้างเดียวของมนุษย์ที่สามารถมองเห็นได้จากอวกาศ แม้ว่านักบินอวกาศหลายคนจะยืนยันว่าไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากวงโคจรต่ำ แต่ความเชื่อนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ถูกกล่าวถึง และสร้างความมหัศจรรย์ใจให้กับผู้คนเกี่ยวกับขนาด และความยิ่งใหญ่ของสิ่งก่อสร้างนี้นะครับ
อันดับที่ 1 สุสานจินซีฮ่องเต้ และกองทัพทหารดินเผา สุสานของจินซีฮ่องเต้ ฉินชีขวาง ไม่ได้มีแค่ห้องฝังพระศพเท่านั้น แต่ยังมีกองทัพทหารดินเผาจำนวนกว่า 8,000 ตัว ม้าศึก 130 ตัว และรถม้า 520 คัน ที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน เพื่อปกป้องฮ่องเต้ในโลกหลังความตาย สิ่งที่น่าทึ่งคือ รูปปั้นแต่ละตัวมีใบหน้าที่แตกต่างกัน ไม่มีซ้ำกันเลยแม้แต่ตัวเดียว และสร้างขึ้นด้วยความปราณีตอย่างเหลือเชื่อ การค้นพบนี้ทำให้โลกตะลึง และยังคงมีความเชื่อว่า อาจมีสมบัติและกับดักอีกมากมาย ที่ยังไม่ถูกค้นพบภายในสุสานแห่งนี้ครับ
เป็นไงบ้างครับ ฟังจบแล้วชอบ 10 เรื่องราวเหล่านี้หรือไม่ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความแปลกและน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมและตำนานของประเทศจีน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป ถ้าอยากฟังเรื่องราวแนวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ และผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์ ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ช่วยชูนิ้วขึ้นมาแล้วกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป และพบกันใหม่ สวัสดีครับ